จะพาทุกท่านไปเที่ยวงานบุญช้างไชยบุรีครับ งานบุญช้างไชยบุรีเนี่ยจัดปีละครั้งผมไม่ได้มาหลายปีแล้วจำไม่ได้ปีอะไรนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า4ปี5ปีนะครับ ผมกำลังมุ่งหน้านี่ป้ายมันเขียนเลยนี่ ด่านชายแดนภูดู่อีก46กิโล ไม่ได้มาด่านนี้นานมากแล้วสมัยก่อนเนี่ยผม จัดคาราวานไปหลวงพระบางเนี่ยต้องมาทางนี้เพราะว่าเป็นด่านเปิดใหม่แล้วก็ใกล้ที่สุดนะใกล้ที่สุด จากภูดู่ถึงหลวงพระบางเนี่ยจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ200กิโล200กว่าโลประมาณนี้นะครับ แต่ปัจจุบันผมไม่ได้มาทางนี้ละไปทางนู่นแทนอะไรนะ ห้วยโกนจังหวัดน่านเพราะอันนั้นทางสบายกว่าทางนี้ทางไม่ได้มานานมากเห็นบอกว่าทางค่อนข้างจะพังด้วย ทางพังด้วยจากนี่ด่านภูดู่ก็จะไปปากลายปากลายเสร็จก็จะไป ชัยบุรีงานบุญช้างเนี่ยอยู่ที่ชัยบุรีจะจัดทุกเดือน กุมภาพันธ์ ผมพยายามจะไปให้ทันวันที่เจ้าแขวงเข้ามาเปิดงาน นะถ้าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เจ้าแขวงมาเปิดก็จะใช้สนามกีฬาของทางจังหวัด เราก็จะมีเดินพาเหรดนะมีสาวงามมาถือป้ายนะครับมาจากหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็แต่งตัวสวยงามเลย แล้วก็มีช้างนะมีช้างมาโชว์แล้วมีช้างให้ขี่เห็นบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวก็ต้องมาที่ชัยบุรีทั้งประเทศมีที่เดียวก็คือชัยบุรี ถ้าที่ประเทศไทยก็คืองานช้างที่สุรินทร์ว่าไปช้างสุรินทร์ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะไม่เคยมาเลย ตอนนี้กำลัง EP นี้น่าจะเป็น EP ที่เส้นทางให้เห็นว่า ไปด่าน ทางเป็นยังไงนี่ทางเป็นอย่างนี้ครับ2เลน2เลน เดี๋ยวจะ ไปถึงอำเภอสุดท้ายคืออำเภอ ไม่ใช่ดิอำเภอฟากท่าก่อนเดี๋ยวผมกำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอฟากท่าจากฟากท่าก็จะมุ่งสู่อำเภอบ้านโคก นะด่านภูดู่นี่อยู่อำเภอบ้านโคกนะ เห็นป้ายแล้วฟากท่าตรงไปเรื่อยๆทางก็เป็น2เลนครับ ทางค่อนข้างดี ขึ้นเขา แห้งแล้งหน่อยเดือนกุมภาพันธ์ นะอากาศภายนอก33เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเส้นทางตลอดเส้นทางเป็นยังไง อ๋อตรงนี้ก็ทำทางใหม่แล้วโอ้ไม่ได้มานานอันนี้ทางใหม่นะ เป็น4เลนหรือเปล่า2เลน2เลนสวนทางรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็พยายามเอา barrier มาวางตรงกลางอย่างเงี้ยผมว่าดีนะ การแลบก็หมายความว่าอ๋อข้างนู้นได้2เลนข้างนู้นได้2เลน ขาผมนี่ไปได้เลนหนึ่งแต่ไหลทางกว้างอยู่ มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยน้ำตกภูสอยดาวไม่เคยมาแล้วก็ด่านภูดู นี่ ไม่ได้มานานนะ เมื่อก่อนหลวงพระบางต้องมาทางนี้อย่างเดียวเลยแล้วก็ขับนะออกด่านเช้าเนี่ยนะ โอ้โหพอจะถึงหลวงพระบางเย็นพอดี ทางนี้ค่อนข้างที่จะเฮ้ยไปไหนอ๋อบ้านโคกซ้ายครับบ้านโคกซ้าย คือมาถึงฟากท่าแล้วเราก็ต้องมาดูว่าเราต้องต่อจิ๊กซอว์ไปที่ นี่ครับอำเภอบ้านโคกอีก46กิโล เดี๋ยวผมเจอปั๊มน้ำมันผมจะเก็บปั๊มน้ำมันแถวนี้ก่อนกลัวที่ชายแดน ไม่มีปั๊มตอนนี้น้ำมันเหลือเกือบครึ่งถัง ไม่งั้นต้องไปเติมในลาว นี่ PT ยังไงก็ ใส่ก่อนเลยดีกว่านะครับ 34.54 ปั๊มที่ฟากท่าก็จะมี PT นะครับ PT เห็นเจ้าหน้าที่ปั๊มก็บอกว่า ตรงใกล้ชายแดนที่บ้านโคกจะมีบางจากอีกที่หนึ่งแล้วก็หมดละนะ ถ้าข้ามไปก็คงต้องไปเติมน้ำมันในสปป.ลาว เส้นนี้ผมก็ไม่ได้ข้ามไปนานละ เวลาจะเดินทางมีก็เข้าน้ำ3 รอบแล้วนี่แต่ไม่ได้ท้องเสียนะ มันมีแรงเบ่งตลอดมันอาจจะสะเทือนสะเทือนแล้วมันจะเอาของเก่าออกอะไรประมาณนั้นนะพูดจะเห็นภาพเลยนะ เวลาเดินทางอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเผื่อเวลา เราจะข้ามไปสปป.ลาวเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับจากด่านชายแดนไปปากลาย60 โลจากปากลายไปชยะอีกประมาณ100 กว่าโลนะครับรวมประมาณเบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ประมาณ200 โล200 โลใช่ถ้าไปหลวงพระบางเส้นนี้ประมาณ300 โล300 โลนะครับ ประมาณนั้น การเดินทางแบบนี้ก็ต้องเตรียมรถให้พร้อมนะผมก็ต้องเตรียมให้พร้อมที่สุดแหละคันนี้นะฮะคันนี้ระยะมา 230,000 แล้ว นะดูแลทุกอย่างให้พร้อม โดยเฉพาะยางอะไหล่นะ เพราะว่าเตรียมรถ เตรียมได้แต่ยางอะไหล่เราก็ต้องเตรียมเพราะการโดนตะปูหรือเดิน ยางรั่วยางแบนเนี่ยมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุซึ่ง เราคาดคิดไม่ได้นะ บางคนมียางอะไหล่แต่ไม่เคยเอาลงเลยวิธีการเอาลงยังไงนะครับต้องซ้อมผมก็ต้องซ้อม ไอชุดเอายางอะไหล่ลงเอาลงยังไง กุญแจล็อกยางอะไหล่เอามาหรือเปล่าบางคนมียางอะไหล่แต่กุญแจอยู่ที่บ้านก็เกมจบเหมือนกัน หรือเอายางอะไหล่ อยากจะเอาลงแต่ ไม่รู้ไอชุดเอายางอะไหล่ลงแต่ละยี่ห้อ มันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วมันอยู่ตรงไหนของรถก็ต้องเรียนรู้ไว้ก่อน อันนี้ก็สำคัญนะครับเวลาหน้าสิวหน้าขวานก็ต้อง พยายามทำทุกอย่างอย่าให้เป็นศูนย์นะหนึ่งเวลาอะไรก็นับ2 3 4เลยไม่ต้องมานับ1ใหม่นับ2ใหม่อะไรเงี้ยถ้าได้3 4 5เลยก็สบายไปขั้นตอน เส้นทางตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอฟากท่าตำบลฟากท่าอำเภอฟากท่าอีก40กิโลครับ บ้านโคกแถวนี้จะไม่ค่อยมีโรงแรมนะไม่ค่อยมีโรงแรมอาจจะมีแหละแต่ว่าโรงแรมก็ไม่ค่อย อาจจะไกลอยู่นะครับถ้าโรงแรมอยู่แถวน้ำปาดนี่ตกอุ้ย90โลเลยกว่าจะถึงด่านชายแดน ผมก็ไปหาโรงแรมแถวแถว ชายแดนนอนเอา มันก็จะละไม้ไม้คล้ายกับด่านห้วยโกนจังหวัดน่านแหละ แต่ที่นี่น่าจะดูใหญ่กว่าหน่อยนึง แต่หมายถึงอำเภอใหญ่แต่มันเล็กๆนะเล็กๆแล้วพอข้ามลาวไปก็เจอ จำชื่อด่านลาวไม่ได้แล้วด้วยว่าชื่อด่านอะไร แต่ด่านนี้ชื่อด่านภูดู่ จังหวัดอุตรดิตถ์ ช่วงนี้ก็เป็นโค้งขึ้นเขาลงเขานะครับ ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา อากาศภายนอก33นะแต่ดูเหมือนประมาณ สัก37ประมาณเนี้ยดูมันร้อนๆคือมันยังอยู่ในหน้าหนาวอ่ะถ้าดูท้องฟ้าข้างบนเนี่ยมันจะไม่มีเมฆท้องฟ้ามันจะเป็นแบบ ไร้เมฆอะแดดมันจะมาเต็มๆแต่ก็เข้าสู่หน้าหมอกควันละปีนี้เขาก็ระวังหมอกควันดีนะผมเห็นระหว่างทางเนี่ยก็มี เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามกระต๊อบ เฝ้าระวังไฟป่าอยู่ ทางช่วงนี้ก็จะเงาเงาไม่ค่อยมีรถสวนเท่าไหร่ กลางคืนนี่คงเงียบเงียบทริปนี้ไม่ได้กลับทางเดิมนะ ไปด่านภูดู่แล้วก็ นอนชัยบุรี2 คืน อีกคืนก็ไปนอนวังเวียง อีกคืนไปนอน เมืองเฟือง แล้วก็ กลับทางด่วนลงเวียงจันทร์เที่ยวเวียงจันทร์อีกสักครึ่งวัน ออกจังหวัดหนองคายครับหนองคาย บ่ายๆเป็นเวลาที่ง่วงมากเลยนะง่วงง่วง แดดแรงๆเงี้ยดูดิ ง่วงไหมง่วง แต่มันจะไม่ง่วงตอนไปแซงรถเนี่ยแหละมันก็จะตื่นตัวทีนึงแต่ถ้าขับเดียวๆคันเดียวนี่ง่วง ขับทางนี้ผมชอบเชนเกียร์นะเนี่ยกล้องดูเนี่ยผมจะ4 4 5เป็นคนที่ชอบใช้ sequential gear จริงๆรุ่นนี้ใส่ paddle shift หลังพวงมาลัยได้นะไป ให้ไปใส่เสริมได้แต่ผมยังไม่ได้ใส่เลย ก็เลยต้องมา shift เนี่ยแหละ แล้วขับเกียร์ D ได้ไหมก็มันยังไม่ทันใจเราเดี๋ยวแซงก่อนตอนนี้แซงแล้วเนี่ยเห็นไหมเส้นทึบคู่โค้งขวา10 ล้อเขียนว่าอะไรไม่เหมาะสำหรับผู้ดี เอาละเดี๋ยวแซงกันไปละ รถที่แรงดีๆก็แซงก็ปื๊ดเดียวก็สบายนะครับ เอาไปแซงดูนะโอ้โหเส้นทึบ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 ตามต่อไปเลยครับ10 ล้อทึบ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  ทึบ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 ยังไม่ได้เส้นป่าเลยนะครับ เดี๋ยวดูดิทึบยาวทึบยาวพวกทฤษฎีเยอะก็บอกห้ามแซงห้ามแซงมันก็แล้วแต่จังหวะเนี่ยดูดิ ยังไม่ได้แซงเลยขนาดทางตรงอย่างนี้มันแซงได้มันก็ต้องแซงบ้างนะ ไม่รู้เขาตี ทำไมเขาถึงตีเขามีเหตุผลเขาแหละ แต่เราก็แซงครับ แต่ส่วนใหญ่คนดีสีสังคมเขาไม่แซงเขาจะตาม10 ล้อคันนั้นนะเขาจะตามหู เส้นทึบคู่ยาวเลยดูดิโอ้ยเส้นทึบคู่ยาวเลยนะครับคนดีสีสังคมเขาจบ มหาวิทยาลัย เลคเชอร์มานะจดทฤษฎีมาเพียบเลยดูเขาจะไม่แซงเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาก็บอกว่าจริงๆแซงคุณก็ไม่ต้องถ่ายคลิปมาก็ได้กับผมก็จะให้รู้ไงถ่ายทอดออกมาให้ดูว่ามันเรื่องจริงมันก็ต้องมีแซงบ้างบนเส้นทึบ แต่ก็คงเป็นป้องกันทางกฎหมายอ่ะถ้าแซงแล้วเกิดอุบัติเหตุคุณก็ช่วยไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมีแมงวันเข้าไปหนึ่งตัวกันเดี๋ยวเอามันออกกัน ลดความของแมงวันนี่แหละ ใกล้ถึง
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้าย
นี่ GPS ว่าแล้วนะครับ อีก600 เมตรเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย ที่พักเราจองไว้แล้วนะแต่จำไม่ได้เดี๋ยว GPS เรานะครับ นี่ตอนนั้นผมมากินข้าวร้านนี้ตามสั่งเนี่ยตามสั่ง แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปก็เป็น อำเภอบ้านโคกแล้วก็อุทยานอะไรสอยดาวเนี่ย โอ้ทางนี้เป็นน่านได้ด้วยเหรออ๋อได้เนี่ยตามแผนที่ GPS เนี่ยถ้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะไปเจอน่านอยู่ข้างบน ทาง <coughs> กำลังก่อสร้างนะครับช่วงนี้ น่าจะขยายถนน เหมือนเส้นที่ไปห้วยโกนจังหวัดน่านเลยเขาก็ขยายถนนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครมาตอนกลางคืนก็ต้องระวัง ไอ้ขอบพวกนี้ห่างกันลึกประมาณฟุตหนึ่งตกลงไปนี่แอ๊กเลยนะ อีกกี่กิโลถึงอะยังไม่บอกนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวคงใกล้ถึงแล้ว
ซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
คือผมเลี้ยวผิดไป8 กิโลครับ8 กิโลครับเลี้ยวผิดมันต้องซ้ายนี้ใช่ไหม ถูกต้องปะเนี่ย นะ แม่นบอ
ถูก
โอ้โหไม่ได้มานาน ซ้ายมีสองซ้าย
แล้วเดี๋ยวขวาอีก120เมตรขวา
มันต้องตรงนี้มันต้องตรงนี้จ้านี่
เลี้ยวขวา
นั่นไงเออป้ายแล้วสบายใจ
ไม่ได้มานาน ผิดไป หลงไป8 กิโล
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
พอเลิกพูดละเลิกพูดละจำได้ละ อีก5กิโลนี่คือ5กิโลสุดท้าย นะครับก่อนถึงชายแดน เมื่อกี้ถ้าเลี้ยวไปเนี่ยมันจะบอกอีกประมาณ25กิโลถึงคือมันจะไปอ้อมเป็นอย่างเงี้ย วงกลมอะได้แต่ให้เราไปอ้อมนู่นเลยนะ ก็เลยเอ๊ะทางมันแปลกๆเหมือนเขียนแต่อำเภอนาน้อยนาเฮลอะไรเงี้ยจังหวัดเลย อันนี้คุณละ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับนี่ครับหน้าตาด่านหน้าด่านภูดูเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ไม่ได้มานานเลย ออกจากด่านภูดูตรงไปก็เป็นเมืองปากลาย แขวงชัยบุรี นี่เขียนเลยครับขาออกไปสปป.ลาว10 ล้อนี่จะตรงไปหรือว่าจะกลับรถ ถึงแล้วนะครับด่านเดี๋ยว EP นี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ขาออกไปสปป.ลาวนี่คือด่านภูดู อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ พรุ่งนี้เช้านะครับประมาณ 7:50 นะครับหรือ 7:30 ก็ได้นะครับทุกท่านมาจอดรอกันที่หน้าด่านตรงนี้ นะครับเอารถจอดรอตรงนี้นะครับ ตรงหลังแผงสีเหลืองนี่นะครับ อันนี้คือด่านนะครับภูดูพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่ตรง หน้าด่านนะครับ ดูน้ำหนักกันนะครับครั้งนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ เต็มเดี๋ยวรอหาน้ำแข็งนะครับ นี่น้ำดื่ม สัมภาระ จัดการซื้อน้ำแข็งใส่เรียบร้อยครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z